สาบไพร ตอนแฟนหมี วีรกรรมสุดยิ่งใหญ่ ที่เป็นที่กล่าวขวัญด้านตลกเฮฮาของชาวบ้าน หมู่บ้านโป่งตีนตังและห้วยผาเวียง จะจดจำไปอีกนานแสนนาน เมื่อมีหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์เข้าต่อกรกับหมียักษ์ชนิดตัวต่อตัว อาทิตย์ยังไม่อ่อนแรง เวลาสักบ่ายโมงไม่ขาดเกิน พรานหนุ่มกลุ่มหนึ่งเดินเลาะลำห้วยมา บนหลังสะพายถุงย่ามกระเป๋าคนละใบ พรานตุ๋ย พรานเซียม พรานแฟน และพรานเต่า ชายหนุ่มรุ่นใหญ่พวกนี้เพิ่งกลับมาจากห้วยแม่ละมง ตัดเข้าสู่ห้วยใหญ่ผาเวียง หลังจากที่เข้าไปนอนในป่าเสียสองคืนเพื่ออยู่ห้าง ผลปรากฏว่ามีเพียงกระรอก กระแตและอีเห็น ติดกระเป๋ามาเพียงคนละตัวสองตัว ต่างบ่นกันอุบระหว่างทางกลับ ซึ่งใกล้ห้างนาตาทองเต็มทีแล้ว เพราะจอดรถไถหางยาวไว้ที่นั่น พี่เซียมพี่เซียม ไปกันก่อนเลย ผมปวดท้อง ประเดี๋ยวแวะข้างทางหน่อย พรานแฟนออกตัว ขออนุญาตพรานรุ่นพี่ เพราะแกถูกข้าศึกประชิดติดเมือง เออ รีบหน่อยนะ จะรีบกลับไปดูควาย ฝากเขาไว้หลายวันแล้ว มึงระวังทากหน่อยนะมึง ไอ้แฟน พรานเต่าสำทับมาอีกที เออเออเออ พูดแค่นั้น พรานแฟนก็ผลุบเข้าพงหญ้าไป ห่างจากจุดแยกกันไม่ถึงห้านาทีนัก กลุ่มพรานป่าก็ไปเจอกับนานสีเลย แกมาเก็บผักกูดอยู่ริมน้ำ ความจริง ห้างนาแกก็อยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นนัก พูดทักทายกันตามประสากลุ่มพรานก็เดินแยกไป ขณะที่กลุ่มพรานนั้นกำลังลุยน้ำจะข้ามห้วย พรานเซียมและพรานเต่า ลงห้วยไปแล้ว อยู่กลางห้วยน้ำครึ่งเอว แต่พรานตุ๋ย พรานที่อาวุโสน้อยที่สุดในกลุ่ม ยังยืนอยู่ริมน้ำ แกไปสะดุดตากับอะไรบางอย่าง ที่กำลังเดินเลาะฝั่งมาเหมือนกัน พอพ้นพงหญ้าเห็นตัวถนัดเท่านั้นแหละ พรานตุ๋ยร้องออกมาได้คำเดียว หมี และกดตูมไปด้วยปืนแก๊ป เสียงดังสนั่นป่า ทันทีที่กระสุนลูกปลายถูกยิงออกไป ตัวพรานแก่ก็เหมือนมีปาฏิหาริย์ กระโดดขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ปีนแป๊บเดียวก็ถึงคาคบ ปล่อยให้พวกที่อยู่ในน้ำงุนงง เรียกว่างงทั้งหมีทั้งคน พวกที่อยู่ในน้ำกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร หมีเจ้ากรรมที่ถูกยิงก็วิ่งเตลิดไปเสียแล้ว เพราะมันก็ตกใจเหมือนกัน พี่เสียม หมี ตามเร็ว พรานตุ๋ยตะโกนเหยวๆให้พรานรุ่นพี่ตามหมีไป ทั้งที่ตัวแกเองนั้นทะลึ่งไปอยู่บนต้นไม้เสียแล้ว สองพรานรีบขึ้นน้ำมา วิ่งไปด้วย แหกปากไปด้วย ตามหมีตัวนั้นไป เฮ้ย หมีเว้ย ไม่ใช่ร้องเพราะให้หมีหยุดหรอก แต่ร้องให้เพื่อนรู้ เพราะมีทั้งตาสีเลย และพรานแฟนที่นั่งถ่ายอยู่ จับเหมาะเจอหมีเจ็บจะยุ่งเอา แต่หายห่วง ทางนั้น เอะอะโวยวายกันเช่นไร พรานแฟนก็ไม่สามารถทราบได้ แต่ทำธุระเสร็จแล้ว ก็ยืนพิงต้นไม้ ยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างห้วย แกได้ยินเสียงปืนหลวมๆนัดหนึ่ง คิดว่าทางโน้นคงยิงอะไรไม่สำคัญนัก เพราะมันอยู่ใกล้ห้างนาเต็มที ขณะที่แกยืนสบายใจอยู่นั้น เสียงวิ่งกรมๆลุยห้วยมา ซึ่งน้ำสูงแค่ข้อเท้า แกขยับตัวออกมาดู เห็นเป็นตาสีเลย วิ่งหน้าตั้ง หอบแฮกๆมา ตะโกนเบาๆว่า หมี หมี แล้วแกก็วิ่งพรวดไปเลย พร้อมกับเสียงรองเท้าบูทผสมน้ำ ดังกรวบๆ พรานแฟนยังยืนงงอยู่ เสียงเอะอะของฝั่งโน้นก็ดังใกล้เข้ามา พรานแฟนกำคอปืนหลวมๆ เลยเดินล่องห้วยมาไม่ทันพ้นโค้ง วีรกรรมจึงเกิดขึ้น หมีเจ้ากรรมนั้นกระโดดสวบตกตุบมาข้างหน้าพอดี เจอกันตาต่อตาระยะไม่เกินสองเมตร หัวใจพรานแฟนหล่นตุบไปที่ตาตุ่ม หมีนั้นพอเห็นพรานถนัด มันก็กระโจนเข้ามาประชิด ว่ากันว่าหมีนั้นไม่ชอบดวงตามนุษย์ยิ่งนัก ถ้ามันมีโอกาส มันจะต้องตะปบหนังหัวถลกออกมาปิดหน้าทุกครั้งไป ไม่รู้เป็นเช่นไรเหมือนกัน ครั้งนี้เจ้าหมีก็หมายจะตะปบท้ายทอยพราน ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด พรานเลยยกเอาปืนขึ้นมา พร้อมกระโดดหนี ผลคือหมีตบปืนกระเด็นหายเข้าไปในพง พรานแกเซไปเพราะแรงตบ หมีใหญ่ตบซ้ำอีกครั้ง คราวนี้ถูกถากๆบริเวณหัวไหล่และแขนด้านหลัง พรานแฟนทั้งเจ็บทั้งเซ ตั้งสติได้ หมายวิ่งให้เร็วที่สุด หยัดตัวจะพุ่งสุดแรง ราวกับหมีตัวนั้นเดาทางคู่ชกของมันออก ตะปบเต็มแรงเข้ากลางหลัง ส่งผลให้พรานแฟน ขณะที่โดนตบนั้น ตัวปลิวข้ามห้วยไปเลย ตามที่ชาวบ้านเล่าลือเหตุการณ์นี้กัน ว่าอย่างนั้น ส่งผลให้พรานแฟน กระเด็นไปสลบ คอพับอยู่ริมน้ำ เคราะห์ดีที่ไม่โดนตอไม้ข้างๆเสียบเอา หลังจากที่ตบพรานคว่ำไปแล้ว หมีควายตัวนั้นก็ยืนสองขา ทำเสียงอักๆในลำคอ เห็นตัววีสีขาวชัดเจน มันขยับเดินก้าวสามขุม หมายจะซ้ำอีก แต่เจ้าป่ายังใจดีอยู่ ขณะที่หมียืนสองขานั้น พรานเซียมผู้อาวุโสสุดและวิ่งเร็วที่สุดในคณะ ก็กระโจนพรวดเข้ามาข้างหลังหมี เยื้องๆหน่อยไม่ถึงห้าเมตร เห็นเป้าหมายถนัดที่สุด พรานเซียมจึงกดตูมลงไปด้วยปืนลูกซอง กระสุนแบบโอโอบักเก้าเม็ด ที่ตำแหน่งรักแร้แดง อันเป็นจุดตายของสัตว์หลายชนิด และด้วยแรงปะทะของกระสุนทั้งเก้าเม็ด แรงเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ฟุตต่อปอนด์โดยประมาณ หมายถึงสามารถยกของหนัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปอนด์ ได้สูงหนึ่งฟุต ในหนึ่งวินาที เจ้าหมีควายตัวนั้นทรุดกับพื้นทันที ร้องอย่างกับวัวถูกเชือด ไม่ว่าใครที่ไหนได้ยิน คงสยิวใจใช่น้อย เสียงมันดังไปทั่วทั้งห้วย ร่างของหมีตัวนั้นทรุดลงแล้ว แต่ไม่นานนัก มันก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว จริงอยู่ ตำแหน่งรักแร้แดง อันเป็นจุดที่หัวใจตั้งอยู่นั้น ย่อมเป็นจุดตาย แต่ใครล่ะจะทราบ เป็นพรานก็จริง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเคยฆ่าหมีนี้ หัวใจหมีไม่ได้อยู่ตรงรักแร้แดง แต่มันอยู่ค่อนมาทางตอนกลางบริเวณแถบเอว ก็ไม่เคยเรียนมาก่อน จะทราบได้อย่างไรล่ะ งานนี้ไอ้ถังยางมะตอยเคลื่อนที่ ผุดลุกขึ้นวิ่งกระเพก เข้าไปในดง ไม่ยอมสวนควันปืน อย่างที่มันชอบทำกัน โดยอาศัยจังหวะ ขณะที่พรานเซียม รีบหักหางเดี่ยว บรรจุกระสุนใหม่ ก็บังเกิดเวรกรรม สปริงตัวดีดปลอกกระสุนไม่ทำงาน พรานเซียม ใจหายวาบ วิ่งหาที่แคะกระสุนให้วุ่นไป พรานเต่ากับพรานตุ๋ย วิ่งมาพอดี หมายจะซ้ำหมีให้อยู่ แต่มันไม่อยู่เสียแล้ว เห็นแต่ก้นไวๆ วิ่งเข้าป่าไปแล้ว ยิงซ้ำคนละนัดคงจะถูกให้หรอก แต่เหนือสิ่งใดทุกคนไม่สนใจหมีแล้ว ต่างมารุมล้อมร่างของพรานแฟนที่นอนสลบคอพับ หลังจากที่เพิ่งถูกหมัดขวาอย่างจังของคู่ชกเจ้าหมีควาย ซึ่งน้ำหนักคงเกือบสองร้อยห้าสิบกิโล ต่างพรานต่างงุนงง ไม่รู้จะทำเช่นไรดี ก็พากันแบกหามกันมาอย่างทุลักทุเล เพราะมันใกล้ห้างนาเต็มทีแล้ว ไม่เสียเวลาตัดไม้ทำเปล มาถึงก็โยนใส่รถไถ วิ่งเข้าหมู่บ้านเลย ซึ่งห่างไปอีกแค่ หกถึงเจ็ด กิโลเอง อ๋อ เกือบลืม ส่วนตาสีเลยนั้นหรือ รายนั้นไม่ต้องห่วง พอวิ่งหนีเอาโชคร้าย ไปฝากพรานแฟนแล้ว ตัวแก่ก็วิ่งควบรถจักรยาน ปั่นกลับบ้าน ชนิดที่ว่า ไนโรกวินตาน่า นักปั่นจักรยานระดับโลก ไม่ได้กินฝุ่นแกเลยละกัน พอคณะเดินป่ากลับมาถึงหมู่บ้าน ก็นำตัวพรานแฟน ใส่รถกระบะลุงนึก ไปส่งโรงพยาบาลในเมือง เวลานั้นประมาณบ่ายสองกว่าๆ คนก็เล่ากันไปทั้งหมู่บ้าน ว่าไอ้แฟนโดนหมีกัดเข้าโรงพยาบาล ช่วงนั้นชาวบ้านว่างเว้นการงาน เลยหยุดอยู่บ้านกันเยอะ ข่าวจึงไปเร็วกว่าจรวด อีกไม่นานจากนั้น หนานเซียมหรือพรานเซียมถูกซักถามจากผู้คนเป็นการใหญ่ แกไม่ทันได้อธิบายอะไรทั้งนั้น เหล่าบุคคลที่เป็นพราน และบุคคลที่ทำตัวเป็นพราน ก็ระดมกำลังกัน อย่างกะจะไปรบกับใคร ได้คนเกือบยี่สิบคน รถไถอีแตนห้าคัน มาล่าเนื้อที่ผอมแห้ง อีกสองฝูง เพื่อจะไปล่าหมีเจ็บตัวเดียว พรานเมือง หรือคุณตาของผู้เขียน ก็ไม่พลาดงานนี้ บ่ายสามเศษ ทุกคนมาถึงจุดเกิดเหตุ หมาก็ทำหน้าที่ของมันอย่างดี ทุกคนไล่รอยไปอย่างมืออาชีพ พร้อมกับเสียงตะโกนโหวกเวกโวยวาย เสียงแว่วๆมาว่า ระวังยิงโดนกันเองนะเว้ย ไม่เกินชั่วโมงที่ตามกัน ก็ไปทันอยู่แอ่งน้ำเก่าๆแห่งหนึ่ง หมีมันยืนสู้กับหมาอยู่ที่นั่น เสียงหมาเห่าระงม ต่างฝ่ายต่างมาล้อมหมี จากนั้นก็เป็นเสียงปืน ชนิดป่าแตกราวกับลอยกระทง แววเสียงปืนเสร็จ ก็เป็นเสียงเป่าโหวด หรือเป่าไม้ไผ่ ที่เป่าให้สัญญาณกัน ให้มารวมตัวกันที่ซากหมี ที่นอนสิ้นฤทธิ์อยู่ในแอ่งเก่านั้น มันมาจากจุดที่ตบพรานแฟนไกลอยู่ สำหรับหมีเจ็บ จะเอาไงกับหมี แววเสียงใครบางคนในกลุ่มนั้น ไอ้เซียม มึงเป็นหัว มึงยิงคนแรกเอาไงวะ มันคงขายได้หลายตังอยู่ เผื่อไอ้แฟนมันเจ็บมาก จะได้ช่วยค่ายา นานเซียมบอกเบาๆ ทางนั้นน่ะ ก็ชำแหละมันตรงนี้เลยแล้วกัน ขี้เกียจหามเว้ย ใครบางคนบ่น มึงจะเอาดีมันหรือไม่ไอ้เซียม เป็นประโยคแรกที่พรานเมืองกล่าวขึ้น เอาครับลุง ถ้าจะเอาดีมันน่ะ ก็ต้องให้มันตายทิ้งไว้สักหนึ่งคืนก่อน แล้วค่อยผ่าเอาดี ตอนนี้ดีมันอยู่ในร่างกายส่วนต่างๆ ต้องรอสักคืน ให้มันไหลกลับเข้าถุงก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยผ่าเอา จะได้ดีที่ใหญ่กว่าที่ผ่าเอาตอนนี้ ทิ้งไว้อย่างเนี้ย มันไม่เหมาะมั้งพี่เมือง พรานแก้วบอกมา เออ ก็ว่า เฮ้ยเฮ้ย ตัดไม้เว้ย หามหมี เอากลับทั้งแบบนี้แหละ ไปไป ประโยคสุดท้าย เป็นคำพูดของพรานทอง ที่ตะโกนสั่งความหนุ่มๆ ที่อ่อนอาวุโสกว่าแก พรานแฟนไม่เป็นอะไรมาก ไปฟื้นตรงกลางทางไปโรงพยาบาล แต่ก็ไปตรวจร่างกาย ทำแผลแล้ว ไม่เป็นอะไรมาก หมอให้นอนหนึ่งคืน ที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัย ถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น และเล่าให้ตลกขบขันกัน ในวงเล่าได้ว่า แกเคยดวลตัวต่อตัวกับหมีควายมาแล้ว คนที่นั่น ใครมีเอกลักษณ์ หรือวีรกรรมอะไร ก็จะเอามาเป็นชื่อสร้อย เช่น คนขี้โม้ขี้โว ก็จะมีคำว่า โวต่อท้าย เช่น ตุ๋ยโวเป็นต้น คราวนี้เป็นตาแฟนที่ได้ฉายา หรือสร้อยต่อท้ายว่า แฟนหมี นับแต่นั้นมา ขออุทิศเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อแฟนขัดมูล ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอขอบคุณบทประพันธ์ จากคุณกิติศักดิ์ดันเต้แสงสี ที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ค่ะ